ครับสวัสดีครับทีมพี่สีครับวันนี้จะรับรองอะไรคะรับรองกุ้จิมหน้าใสครับผมยังไงบ้างค่อนข้างดีเลยรับคือนี่เป็นครั้งแรกของผมกับสีที่ได้ขึ้นเวทีในฐานะผู้รับรางวัลใช่ปกติก็จะขึ้นเวทีในฐานะศิลปินนักร้องนักแสดงก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเมาครับทุกคนก็รู้สึกเหมือนได้อะไรบางอย่าง มันตื่นเต้นมากถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าฮอจะเล็กกว่าคอนเสิร์ตที่เราไปเล่นแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทําให้เราตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆจริงๆใช่ตื่นเต้นมากๆจริงๆก็รู้สึกดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลก็ได้มาล้นมาในรหวาก็รู้ึกเป็นเมากที่ได้มาเรื่องงานอชวกทสขอให้เนไยโตงนี รอดูแลตัวเองไปเรื่ยๆเ,เราเป็เก็บม,มากที่ได้มาร่วมง,งานเพราะเราก็ตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็ดูโครงการเด็กม,ม,มาตัา้งแต่เด็กเล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะได้มาร่วมง,งานก็คือหลักการเหมือนบอกว่าปีนี้เนี่ยคือเป็นปีที่เราแบบได้รับความรักแบบว่าจากแฟนแล้วก็จากหลายๆคนเยอ,อะมากรู้สึกไหมก็หนับแรกเลยถ้าจะเปิดประเด็นนี้ก็คือต้องขอบคุณพนะี่อ้อพ่วงก,กับแล้วก็ เรื่องรัสถอยไหลที่ทำให้แฟนๆแล้วก็หลายๆคนจักขึ้นว่าเหมือนแบนแฟนถึงแล้วก็แบบว่าถึงคนจักเราเยอะขึ้นเลยเราสเราจะต้องทำอะไรกับสิ่งนี้ได้บางเออไไมาเราจะเอาตรงนี้ไปพัฒนาอะไรยังไงเพราะว่าเราวาก็เรียกว่า จะใช้คําว่าเราเริ่มเป็นจุดสนใจของของผู้คนมากขึ้นนั้นคือถ้าถามว่าเราจะเอาใช้อะไรไบ้างก็อย่างที่เห็นที่ผ่านมาคือเรื่องรือว่าก็คือเรื่องการแบบมารยาทเรื่องอะไรย้ยคือกสีคือแบบค่อคนข้างที่จะเ s สเปคในด้านนี้กับผู้คนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือว่วาเพื่อนอ ส่วนตัวรู้สึกเฉยเฉยครับเพราะว่าเรา <Okay. S 1> เหมายถึงว่าเราทําแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแค่บังเอิญมีคนเห็นเราในณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ทําแบบนี้มาโดยตลอดจนตอนนี้ก็มีคนเห็นมากขึ้นแล้วก็ยินดีกับทุกทุกคนเลยที่เ,เห็นว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดี ก็เดี๋ยวมีงานอีเวนต์แล้วก็งานอื่นๆอีกมากมายครับแล้วก็มีแฟนมีตต่างประเทศด้วส่วนงานที่ไทยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแน่นอนไหงไงบ <S <S เดี๋ยวจะมีให้ติดตามครับี่ทางทีมีก็นะผมมีตัวน่าจะมีรายการดนะ้วยเนาะรายการ The Sista with Jim Jim แล้วก็มีซีรีส์ของพี่จีนะวมวันนี้ซึ่งน่าจะออเนเน็ตอีพีสุดท้ายแล้วก็มซีรนะีส์ออนแลนะ้วก็มีซีรีส์ The Train ครับผมที่ใกล้จะ ขอบคุณแฟนทุกคนนะคร mm ับที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดครับนี่ก็เป็นรางวัลเรียกว่ารางวัลแรกเลยก็ได้เนาะรางวัลแรกอย่างเป็นทางการของเราทุกคนนะครับคุณจินน่าใส่นะครับก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนนะครับก็ทุกคนที่คอยสปอร์ตแล้วก็คอยติดตามพวกเรามาโดยตลอดก็ขอบคุณที่รับชมเราครับพวกเราก็รับชมอย่างสุดใจครับที่ได้รางวัลเช่นนั้ใหญ่นะบอกว่ารางวัลช่นนี้ มาจากอด้วยนะคะแวาจากี่ทมงานคที่แบบพุ่งเพรนาจากอยากจะมอบรางวัลให้นนทีที่ด้วยนะคะมาครัะคะบ